หลังจากที่การจัดเฉลิมฉลองปีใหม่ได้จบลงไปนะครับซึ่งในตอนนี้ทางด้านของพี่สาวเฉาเฟิงตัวเธอก็พยายามปรุงโอสถขึ้นมานะครับเหตุผลที่เธอนั้นอยากปรุงโอสถก็ได้รับรู้ข่าวว่าอาจารย์ของเธอหรือว่าทำโซจื้อเทียนตงนั้นกำลังที่จะหมดอายุขัยลงแล้วนะครับเป็นผลที่ทำให้ตัวเธอก็ถึงแม้ว่าจะมีดูร้ายๆนะฮะแต่สุดท้ายก็เป็นห่วงอาจารย์อยู่ดีพยายามหาวิธีในการปรุงโอสถเพื่อเพิ่มอายุขัยให้กับอาจารย์นั่นเองนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะปรุงไปวิธีไหนก็ตามนะครับคือเตาปรุงโอสถไม่สามารถรับพลังของเธอได้ไหวพังเละเทะไปหมดทุกอันเลยทีเดียวนะครับแต่พอได้ยินศิษย์น้องของเขาพูดว่าอาจารย์จือเทียนตงนั้นที่จริงแล้วมีอายุขัยประมาณอีกนับล้านปีเลยทีเดียวนะครับเป็นผลที่ทำให้ตัวเธอก็ถึงกับรู้สึกไม่พอใจเลยทีเดียวที่กล้ามาโกหกเธอแบบนี้ก็พยายามเข้าโจมตีเล่นงานไปนะครับผมแต่ว่าในตอนนั้นเองทางด้านของอาจารย์ของพระเอกนี่ครับหรือว่าจือเทียนตงตัวเขาก็พยายามที่จะออกไปจากที่นี้แต่พอพระเอกนั้นพยายามที่จะห้ามไว้ก็ไม่สามารถห้ามอยู่ได้นะครับขโมยเรือเหาะของพระเอกออกไปจากสถานที่นี้เลยปีใหม่ปีใหม่มันก็ต้องมีประสบการณ์ใหม่ๆอยู่แล้วซึ่งพระเอกก็ไม่ได้ห้ามไปแต่อย่างใดนะครับตัวเขาก็ได้บอกกับพระเอกเพียงแค่ว่าถ้าเกิดว่าอยากตามข้ามาจริงๆก็มุ่งเดินทางไปที่อาณาจักรที่8สิในตอนนั้นเองพระเอกก็ต้องรีบไปหาสมบัตินะครับผมเพื่อที่จะหาเรือใหม่นั่นเองแต่พอมาถึงที่คลังสมบัติจริงๆก็คืออาจารย์จือเทียนตงเอาสมบัติทั้งหมดของนิกายเทียนหลันไปหมดเลยนะครับพระเอกในตอนนั้นเองก็ถึงกับแบบว่าโกรธมากพอสมควรนะครับและก็ประกาศห้ามให้จือเทียนตงหรือว่าอาจารย์ของเขากลับมาที่นิกายอีกเป็นอันเด็ดขาดก่อนที่พระเอกจะรีบมุ่งเดินทางไปที่อาณาจักรที่8เหมือนกันนะครับซึ่งพวกเขาก็จะเช่าเรือเหาะมานะครับอาจจะเป็นเรือเหาะที่ดูไม่ดีมากๆแต่มันก็มากพอสำหรับที่พวกเขานั้นมีทรัพย์สินอยู่ในตอนนี้นะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนั้นเองพอพวกเขามุ่งเดินทางมาถึงเขตอาณาจักรที่8อาณาจักรแห่งนี้ก็เรียกได้เลยว่ามีพลังจิตวิญญาณแข็งแกร่งมากๆเพราะมันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในหมอกพิษแห่งนี้นั่นเองนะครับซึ่งพอพวกเขามาถึงก็มีสิ่งบางอย่างเข้าแทรกซึมไปในจิตใจของเขาเป็นคล้ายๆกับภาพลวงตาที่เข้ามาในห้วงพลังจิตของแม่นางซานเหนียงซึ่งมันก็ได้สร้างขึ้นมาว่าพระเอกรวมถึงเหล่าศิษย์สาวกของนิกายเทียนหลานคนอื่นๆทำการไล่ตัวเธอนั้นออกจากการเป็นศิษย์ของนิกายเทียนหลานและก็ห้ามกลับมาอีกเป็นอันเด็ดขาดแต่นั่นเองตัวเธอก็รู้สึกเศร้าเสียใจไปอย่างมากว่ามันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงกันพอนึกจริงๆนะครับว่าพระเอกสู้อย่างของเราไม่ได้คิดที่จะทิ้งลูกศิษย์ไปอย่างใดนะครับตัวเธอก็รับรู้ได้เลยว่าในจุดๆนี้จะต้องเป็นภาพลวงตาภาพมายาที่สร้างขึ้นมาอย่างแน่นอนพอตัวเธอได้รู้สาเหตุต้นตอนะครับผมก็เข้าโจมตีตัวมันไปสุดท้ายแล้วก็สามารถหลุดออกมาจากห้วงมิติภาพลวงตาได้นะครับพร้อมกับปีศาจตัวหนึ่งที่เป็นตัวต้นเรื่องนั่นเองมันชอบกลืนกินความกลัวความเกลียดความอะไรของคนอื่นนั่นเองนะครับทางด้านของคนอื่นๆในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นปีศาจค้างคาวนะครับตัวมันก็ ติดอยู่ในภาพลวงตาแห่งความกลัวนะครับแต่สุดท้ายตัวมันก็ยังสามารถที่จะหลุดออกมาได้อยู่ดีทางด้านของพี่ศิษย์พี่ของพระเอกนะครับผมตัวเขาก็เคยมาถึงที่อาณาจักรแห่งนี้มาก่อนอยู่แล้วภาพลวงตาพวกนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้นะครับแถมก็ยังจับเอาปีศาจจิตวิญญาณนี้เข้ามาในหัวของตนเองเพื่อเผชิญกับภาพลวงตามันจะมีอะไรดีๆใหม่ๆหรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำอะไรพี่ชายของพระเอกได้อยู่ดีทางด้านของพระเอกในตอนนี้นะครับที่กำลังนอนสงบสติอารมณ์อยู่มันก็มีปีศาจนะครับมุ่งเดินทางมาถึงพระเอกแล้วตัวมันที่ได้เห็นพระเอกก็รับรู้ได้เลยนะครับว่าคนคนนี้รูปงามมากๆความกลัวความโกรธของคนคนนี้มันจะอร่อยมากแค่ไหนตัวมันก็ได้แทรกซึมเข้าไปในห้วงพลังจิตของพระเอกเลยนะครับแต่พอตัวมันเข้ามาในห้วงพลังจิตของพระเอกนั้นตัวมันไม่สามารถควบคุมพระเอกได้เลยเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ยังสถานที่นี้พระเอกเป็นคนควบคุมได้หมดนะครับถึงพยายามที่เขาโจมตีพระเอกไปแต่สุดท้ายก็ถูกพระเอกเล่นงานอยู่ดีนะครับและแล้วก็ถูกพระเอกจัดการไปจนได้นะครับในตอนนี้พระเอกที่ออกมายังด้านนอกนะครับก็ได้มาเจอกับทุกคนนะครับซึ่งทุกคนสามารถหลุดรอดออกมาจากห้วงพลังจิตภาพมายาได้หมดแล้วแต่มันก็ยังเหลืออีกคนหนึ่งที่ยังไม่สามารถหลุดออกมาได้มันก็จะเป็นพี่สาวเฉาเฟิงนั่นเองนะครับซึ่งภาพมายาของพี่สาวเฉาเฟิงตัวเธอนั้นก็เทนกับเหล่าศิษย์สาวกของนิกายเทียนหลานถูกกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับทำการเข้าโจมตีและก็ถูกจัดการฆ่าทิ้งไปหมดเลยนะฮะเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเธอก็ได้ระเบิดพลังออกมาด้วยความโกรธโมโหอันอย่างมากพยายามเข้าโจมตีบุคคลปริศนาพวกนั้นไปนะครับแต่สุดท้ายตัวเธอก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะคนคนนั้นได้และในตอนนั้นเองตัวเธอที่ได้หันไปเจอกับอาจารย์ของเธอคนใหม่ก็จะเป็นพระเอกของเรานั่นเองถูกกลุ่มคนกลุ่มนี้โจมตีเล่นงานไปนะครับเป็นผลที่ทำให้ตัวเธอรับรู้ได้เลยว่าสิ่งที่สร้างขึ้นมาในตอนนี้เป็นภาพลวงตาอย่างแน่นอนเพราะเธอนั้นเชื่อมั่นเสมอว่าชูอย่างผู้นี้แข็งแกร่งเกินกว่าที่ใครนั้นจะสามารถเล่นนานกันง่ายๆนะครับสุดท้ายแล้วตัวเธอก็สามารถหลุดรอดออกมาจากภาพลวงตาโดยความเชื่อของเธอที่มีต่อสู้อย่างในตอนนี้นะครับและหลังจากที่หลุดออกจากภาพลวงตามาได้พวกเขานั้นก็ได้นำเอาพวกปีศาจทั้งหมดมารวมกันและก็ได้กลั่นเป็นโอสถนะครับเพราะเรือเหาะของพวกเขาในตอนนี้ก็ได้ถูกทำลายพังไปหมดแล้วนะครับแต่ก็ยังดีที่พวกเขามุ่งเดินทางมาถึงที่เขตอาณาจักรที่8แล้วนะฮะก็ได้นำเอาโอสถพวกนั้นไปตั้งแผงวางขายเพื่อหาสมบัติหาเงินมาซื้อเรือเหาะใหม่นะครับแต่ว่าพวกเขานั้นก็ยังไม่เชื่อนะฮะว่าสรรพคุณของโอสถนี้มันจะดีแค่ไหนนะครับจึงทำให้พวกเขานั้นเอาให้ผู้คนได้ลองริมรสไปนะฮะเป็นผลที่ทำให้พวกเขานั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเพราะสรรพคุณของโอสถนี้แข็งแกร่งสามารถยกระดับพลังของพวกเขาได้เลยนะครับผมซึ่งในตอนนั้นเองพวกเขาก็แบบว่ามาต่อคิวกันเพื่อซื้อโอสถพวกนี้นะครับแต่ว่าพระเอกก็ได้บอกกับทุกคนไปว่าโอสถทั้งหมดนี้พวกเราไม่ได้ขายเป็นเงินแต่อย่างใดแต่สิ่งที่พวกเรานั้นต้องการนั้นก็คือข้อมูลของนิกายเทียนหลานโบราณเท่านั้น ซึ่งใน EP นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP ที่ล่าสุดนะครับ207นะครับทุกคนสำหรับ EP หน้าคลิปหน้า เดี๋ยวจะรีบมาต่อให้ทุกคนได้ดูเลยแล้วกันนะครับอาจจะสั้นหน่อยนะครับผมก็สรุปย่อๆแปลๆได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่เห็นคอมเมนต์แอดลิงก์ไลน์อะไรต่างๆ ที่อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับก็ระวังด้วยนะครับผมอาจจะเป็นเว็บพนันก็เป็นได้ ทางช่องเราก็ไม่ได้รับโปรโมทเว็บพนันแต่อย่างใดนะครับผมขอทุกคนระวังตัวกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ